ขยันขยันทำ TikTok นะ
จะเอาธรรมดาสามแผ่น
และตอนนี้นะคะ เพยก็อยู่หน้าหอนาฬิกาเบตงค่ะ ซึ่งเพยจะพาทุกคนมาทานโรตีที่หน้าหอนาฬิการ้านนี้เลย คนลุมเพียบค่ะ
น้องค่ะได้แล้วค่ะ
อันนี้เมนูอะไรคะกะ
เมนูเมตัดไมโลตัดรวมสองแผ่น
ไมโลกรอบๆค่ะชุดค่ะ
ไมโล ไมโลกับ
อันนี้เท่าไหร่คะกะ
30 บาทจ้ะชุดหนึ่งสองแผ่น เอ้ย ธรรมดาสี่ หน้ากล้วยสวยจ้ะธรรมดาหนึ่งครับ
อันนี้เมนูอะไรคะกะ
กล้วยผสมธรรมดาตัดรวมค่ะ ใช่ใช่
ก็คือแผ่นข้างล่างเป็นกล้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
40 บาทจ้ะ
อัสสลามุอะลัยกุมเด
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ค่ะชื่อร้านอะไรคะ
ร้านโรตี หอนาฬิกาเบตงค่ะ
เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดปิดตั้งแต่4 โมงครึ่งจนถึง4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
พี่ได้ไหมอ่ะ
สี่แผ่นค่ะ ดูบิลให้หน่อย น่าจะกำลังใส่นมอีกอ๋ออีก2
สองคิว
คิวครับ ไม่นานนะคะ
อยู่ในนี้แหละ
ถ้ามาที่ร้านต้องทานอะไรบ้างคะ
ถ้ามาที่ร้านแนะนำเป็นโรตีมะพร้าวอ่อนใส่ไข่ค่ะ แล้วก็โรตีระเบิดจะกรอบๆแล้วก็หอมเนยค่ะ
ว้าว โรตีระเบิด ว้าว น่าทานมาก
เป็นโรตีระเบิดเป็นไส้เนยข้างในนะคะ
เขาไปส่งพ่อ ใช่
ลองมากินรอบหน้า
Dua, dua kali telur.
แผ่นละเท่าไหร่
ถ้าเป็นมะพร้าวใส่ไข่30 บาท แล้วก็เป็นลาวาชุดหนึ่งมันมี2 ชิ้น25 บาทค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นโรตีธรรมดาล่ะคะ
ธรรมดาชิ้นละ10 บาท แล้วก็ใส่ไข่ชิ้นละ20 บาทค่ะ
เจ๊วันหนึ่งขายกี่แผ่นคะ
วันหนึ่ง200 ถึง 300แผ่นค่ะ
โอ้
ทีมงานคุณภาพสูง
คันสุ
ว้ย
Hello, where you from? นี่ขายรุ่นที่เท่าไหร่ละ
รุ่นสองแล้วค่ะเปิด
รุ่นแรกนี่คือ
ของพ่อค่ะ
คุณพ่อชื่อ
คุณพ่อยากุ๊บค่ะ
กินตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้มารุ่นลูกแล้วนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจ๊ร้านเจ๊ขายมากี่ปีแล้วคะ
รวมกับพ่อด้วยก็30 ปีแล้วค่ะ
ให้ฝากภาษามาลายูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ มาลี่มากันมายามาเยาะนะดีเบตงค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค Terima kasih
เยอะ
ฮัลโหล
<laughs>
<laughs>
เห็นไหม